ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับช่อง Tonggy Natrada ที่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ตองก็มีแผนนะคะ เป็นแผนที่ จะพูดว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจและรอคอยมาทั้งชีวิตนั่นก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือ เสริมหน้าอกค่ะ ทุกคนตองจะมีหน้าอกแล้วนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากเลยนะคะ ตองก็มี ต้องมีแผนผ่าตัดนะคะ เสริมหน้าอกนะคะซิลิโคนยูโรที่ เอส เค Clinic นะคะ วันที่ สิบแปด กุมภานั่นก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภานะคะ ทุกคนก็มันก็เป็นความฝันเราอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราอยากมีเนาะมันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการเก็บเงินเก็บหอมออมริบในการเก็บเงินมาศัลยกรรมนะคะ ทุกคนก็ต้องทำราคานะคะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ สามหมื่น นั่นแหละเนาะก็มีค่าตรวจโควิดบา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 อะไรแบบนี้ค่า support บาอะไรไปอีกก็ สามหมื่นห้า สามหมื่นห้า สามหมื่นสอง ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็เตรียมเงินเผื่อๆนะคะ เผื่อค่ายาแผลเป็นค่าสติกเกอร์อันนั้นอันนี้อีกก็ สามหมื่นห้าพัน ก็ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะคะ ทุกคนแล้วก็ ตองทำที่ เอส เค Clinic อุดรธานีเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนที่เดียวกับทำหน้าผากเลยนะคะทำกับคุณหมอบุ้งค่ะ ทุกคนคุณหมอบุ้งนะคะ เป็นอ่าที่พี่ทางคลินิกเขาแนะนำมานะคะ เพราะคุณหมอบุ้งเนี่ยมีความชำนาญในเรื่องการทำหน้าอกสาวประเภทสองมากกว่านะคะ ตองก็เลยเอ่อตัดสินใจทำกับคุณหมอบุ้ง แต่ที่จริงนะคะ ตองตัดสินใจทำวันที่แปดกุมภานะคะ เป็น ทำกับคุณหมอหนอนนะคะ แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์แบบไม่คาดคิดนั่นก็คือคุณยายตองได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันนะคะทำให้ตองต้องเลื่อนมาเนาะก็นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตองจะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าตองเตรียมอะไรไว้บ้างนะคะ ทุกคนคือเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเจ็บจะปวดแค่ไหนนะคะ เพราะเรามีประสบการณ์จากการเสริมจมูกเสริมหน้าผากนะคะ เราก็เลยต้องเตรียมตัวเลยนะคะ เพราะว่าทุกครั้งเราแบบ เราไม่ได้เตรียมตัว เพราะทุกครั้งเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยอะทุกคนมันก็เลยแบบเจ็บปวดมากแต่ครั้งนี้นะคะตองก็เตรียมยาแก้ปวดแบบรุนแรงไว้นะคะทุกคนอ่าหนึ่งยาแก้ปวดแบบรุนแรงนะคะสองก็เป็นยาใบบัวบกนะคะ แก้ช้ำแก้ฟกช้ำแก้ช้ำในนะคะ ทุกคนแล้วก็ลดบวมลดอักเสบนะคะแล้วก็เป็นอ่าแผ่นนีโอนีอ่านีโอบันเจลนะคะ เอาไว้ติดอ่าติดหลังเวลาปวดเวลาเมื่อยอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็มีหมอนรองคอนะคะ อยู่ด้านบนห้องนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพรุ่งนี้กันเลยว่าจะเป็นอะไรยังไงนะนะคะต้องตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไปดูพรุ่งนี้กันเลยค่ะ ทุกคนไปเลย สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ ทุกคนเช้าวันที่สิบแปดนะคะ วันนี้นะคะตองมีนัดนะคะไปเสริมหน้าอกนะคะ ทุกคนที่อุดรนะคะที่ เอส เค Clinic นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนนะคะ แต่งบางๆเนาะเพราะว่าทำมาเดี๋ยวเราไม่มีแรงลบก็บางๆนะคะ เดี๋ยวตอนจะมาพูดถึง ซิลิโคนให้ฟังก่อนนะคะ แบบคร่าวๆเนาะ ที่ต้องทำนะคะ ทุกคนจะเป็นซิลิโคนยูโรนะคะ ซิลิโคนยูโรเนี่ยจะเป็นซิลิโคนที่ฐานแคบนะคะ ที่จริงมันไม่เหมาะกับสาวประเภทสองนะคะ ทุกคนซิลิโคนยูโรแต่ด้วยงบด้วย budget อะไรของเราแล้วนะคะ เราได้แค่ยูโรนะคะ ทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นซิลิเมตนะคะ แล้วก็เป็นเซฟบินนะคะ ทุกคนอ่าราคายูโรเนี่ยก็จะประมาณ สองหมื่นห้า สามหมื่น อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ซิลิเมตเนี่ยจะเป็นซิลิเมตเซฟบินเนี่ยจะเป็น สามหมื่นห้า สามหมื่นหก สามหมื่นเจ็ด นะคะ ต่อมาจะเป็นเมนเทอร์ เมนเทอร์เนี่ยจะเป็นซิลิโคนที่ หญิงไทยสาวไทย คนไทยเนี่ยนิยมนิยมใช้กันก็เป็นเมนเทอร์นะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นโมติว่านะคะโมติว่าแบบมีชิปแบบไม่มีชิป ถ้าไม่มีชิปเนี่ยจะถูกกว่าแบบมีชิปนะคะ ทุกคนราคาก็จะสตาร์ทตั้งแต่ ห้าหมื่น ขึ้นไปถึง หนึ่งแสน เลยก็มีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการผ่าตัดของแต่ละที่นะคะ บางคนก็ไปผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลนะคะ อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายขึ้นมานิดนึงนะคะ มีวิสัญชนีแพทย์แบบดมยาสลบนะคะ แต่ของตองเนี่ยจะเป็นการ การใช้ยาชาบวกยาเบิร์นนะคะ ก็จะเป็นราคาที่ต่ำลงมานิดนึงนะคะ ทุกคนถ้าแบบมีวิสัญชนีแพทย์มีการลงยาสลบอะไรแบบนี้ราคาก็จะสูงขึ้นมานะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนค่ะ ทุกคนก่อนไปตองก็แวะซื้อข้าวซื้ออะไรทานนะคะ เพราะว่าของตองเป็นเทคนิคยาชาบวกยาเบลอนะคะ ไม่ใช่เทคนิคยาสลบ ไม่ต้องงดข้าวงดน้ำนะคะ อันนี้ก็ถึงคลินิกแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างซิลิโคนที่เขาให้ลองเล่นนะคะ พอลองเล่นเสร็จนะคะ ก็มากรอกประวัติการยินยอมรับการผ่าตัดนะคะ กรอกชื่อกรอกที่อยู่ กรอกพยานนะคะ แล้วก็มาตรวจโควิดนะคะ ทุกคนแบบสวอปเนาะก็มีค่าใช้จ่ายประมาณ สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีการตรวจเลือดนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะรวมเบ็ดเสร็จ สามร้อย นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เนาะ แล้วต่อมานะคะ เขาก็จะให้เราเก็บผมเก็บอะไรใส่หมวกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก็ เพราะว่ามันจะได้ไม่รบกวนหรือไม่เกะกะอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะทุกคนขั้นตอนต่อมานะคะ ก็เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนกางเกงในเป็นกางเกงในกระดาษเนาะทุกคนก็พอจะได้ง่ายนะคะในการผ่าตัดนะคะ เพื่อเราออกจากห้องผ่าตัดแล้วเราก็สามารถถอดทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ถอดบาร์ถอดอะไรออกให้หมดนะคะ เพราะว่าจะได้สะดวกต่อคุณหมอนะคะ เขาจะได้วัดฐานหน้าอกอะไรของเราให้เรียบร้อยนะคะ ของตองก็วัดออกมาแล้วนะคะ ได้ สามร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะ ก็ถือว่าเล็กเนาะ อันนี้นะคะหลังทำเสร็จก็จะได้กล่องซิลิโคนกลับบ้านนะคะ ทุกคนแล้วก็มีอาการปวดๆตึงๆนิดหน่อยนะคะ ตอนยาชาหมดฤทธิ์นะคะ ทุกคนก็จะอยู่ยากนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นหลังแบบตอนกลับบ้านเนาะคือทางมีแต่หลุมมีแต่ บ่อโอ้แม่เจ้า คือแบบตกหลุมแต่ละทีนี่คือแบบ จะตุยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะ